มาแล้วครับลำส้มของเรา โอ้โห เฉียวหัวไปหน่อยนึง เอา ของพี่ปืนนี่แล้วครับ วันนี้คนมา3ลำ โอ้ มีลูปด้วย แอร์บอลไปอีกลำหนึ่งแล้วครับ ตามทันไหมพี่ปืน
อันนี้สายชิว
อ๋อ
นี่สายชิว stick 50
เสียง
เนี่ย stick 50
มันเหมือนมันหนักๆไหมเนี่ย อันนี้3เซลล์เหรอพี่ อันนี้ก็4เซลล์เหมือนกัน ระวังตัดวงจรลำนั้นนะ พี่ต้องหา แฟนมาเล่นสักลำแล้ว
เก็บตังค์ก่อน
เฮ้ยได้หลับพี่ปืนเก็บตังค์ ไม่ต้องเก็บตังค์แล้วนะพี่อ่ะ
เนี่ยได้ลงเห็นปะ
น่ารักดีแต่ละลำ โลพาส สวย อ้าวลงแล้วเหรอพี่ตั้ม
ใช่ครับ
ลงมี landing 1ลำนะครับซ้ายมาขวาครับ เวนตี้นะครับ
โอ้ low pass beauty
โลพาส
beauty low pass เดี๋ยวพี่วนใหม่เตี้ยๆเลยนะ
ได้พี่สัก2 เมตรกำลังดีไม่อันตราย
เตี้ยๆเตี้ยๆเตี้ย
ไม่มุดไว้ ความเร็วต่ำ สวยงาม อันนี้ลำนี้ไม่มีแฟบเนาะ แฟบไม่มีทางบินตั้ง ช้าขนาดนี้เลยอ้าว
แล้วคนละหนึ่ง
F-16 เปลี่ยนแบบไปอีกลำหนึ่งครับ
โอ้ พอเราลุงก็ช้าๆชิวๆ
โหนี่บินได้นานเลยเนี่ยถ้าบินอย่างเงี้ย
ก็อยู่แล้ว เนี่ย stick แค่นี้ดู stick
40% ไม่ต้องใช้แฟบด้วย ของผมนี่ลำเซตหน้าสีแดงผมต้องเปิดแฟบแล้วได้ช้าขนาดนี้ ต้อง full flap ด้วย
เนี่ย
Touch and go ให้ชมสักรอบหน่อย ลำส้มเนี่ยลองตัดวงจรกัน <laughs> F16
หลักนี้ก็ไป
ไฟที่ตูดสวยมากเลย after burner
เป็นพี่บินไม่ได้หรอกหลง ดูพี่ ทันโก
แล้วครับลำส้มของเรา โอ้โห เฉียวหัวไปหน่อยนึง เสียงจมูกนี่ สุดเสียงบาดหูมากเลย
นี่เทียบ
อื้อหือ
เราเดี๋ยว low pass
ผ่านไปหนึ่งลำ
low pass
ลำส้มนี่รุ่นอะไรนะพี่
beauty
ดิวตี้ เฮ้ยนี่ล้อห่างนี่นะเพิ่งสังเกต เฮ้ยบทจะเร็วก็เร็วอยู่นะ
ก็เร็วได้
F16 low pass นี่หนึ่งนะ นี่ มีโลด้วย
แต่ท้องขับเลย
เอาสักรอบได้ไหมหาท้องมาไหวไหม
ไม่เอา ปีกไม่ดีดีกว่า
นี่ของน้องมังกรนะครับของเรานี่
F6 ลงไหมครับ ยังใช่ไหมพี่ ผมตามพี่
เฮ้ย ฮอปได้ด้วย
เกินแล้ว หก นี่
อืม
เห็นไหม พี่ลงใช่ไหมฮะ โอเคผมตามหลังพี่แล้ว กัน
F16 landing นะครับ
landing โอเคสวยงาม beauty ตาม
landing คู่เลยพี่ปืน
ไม่ได้อ้าว
ไฟ landing gear สวยมาก โคลาไหมโคลาดีกว่า ยังได้อยู่ นี่อันนี้ touch and go เหรอหรือ landing
ลงแล้ว
อ๋อ โอ้โห ขอมาใกล้ๆหน่อยลำส้มเนี่ย ไม่มีปากด้วย ต้องมีฟันทั้งสองซี่พี่ เท่เลย แน่นอนไอ้ spinner เป็นจมูกดำพอดีเลย โอ้โห อย่างสวย